รักใครอยากให้ใครอายุยืน รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับเขาครับ ก่อนที่จะเริ่มเสียชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยธาตุไฟจะดับก่อนครับธาตุไฟเนี่ยจะเริ่มดับตั้งแต่ปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้านะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาหาตำแหน่งที่เป็นหัวใจครับ เมื่อธาตุไฟบริเวณหัวใจดับลงแปลว่าหัวใจก็หยุดเต้น ตรงจุดนั้นแหละครับคือจุดที่ธาตุลมดับไปด้วย ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะมีอายุยืนยาวเราต้องเล่นกับธาตุไฟครับโดยที่เป็นการเอาธาตุไฟไปบำรุงที่ปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าด้วยการกำแบนั่นเอง เรามาทำพร้อมกันนะครับสิบครั้งครับง่ายๆ นี่แหละครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้นะครับขอแค่ทำทุกเช้าอย่างสม่ำเสมอแล้วเราค่อยลุกขึ้นไปใช้ชีวิตทำนู่นทำนี่ต่อสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าเราจะอายุยืนไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจากใส่ใจกินอยู่เป็นสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องใส่ใจกินอยู่เป็นของเราครับ เรายังมีคลิปดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคลิปโยคะและอื่นๆอีกมากมายให้ท่านได้ชมกันครับ ถ้าท่านสนใจนะครับท่านก็สามารถเข้าไปใน YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นและกด subscribe กับ notification เช่นกันครับ